สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้แอดจะมีมังงะใหม่มาอ่านด้วยนะคะ ก็ชื่อเรื่องว่าพระเอกวายร้ายเลี้ยงเจ้ากระต่ายออนไลน์ในตอนที่หนึ่งนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าแอดอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ฉีหยาง เจ้ากระต่ายน้อยทำไมกลัวแล้วเสียแล้วล่ะ เออ ค่ะ เอ้ย ไอ้สุนัขจิ้งจอกหน้าเหม็นเป็นบ้าอะไรขึ้นมากันแน่ เจ็บจัง เลือดออก เจ้าดูเจ้าทำข้าเลือดออก ข้าเลือดไหลเนี่ย ก็ใช่น่ะสิ เจ้ากระต่าย เจ้าเลือดออกแล้วล่ะ ให้ข้าช่วยจัดการดีไหม ไม่เป็นไร ข้าจัดการเอง โอ๊ย เจ้าเลือดออก ต้องรีบหยุดเลือดโดยเร็วถึงจะถูก เพิ่งทะลุมิติมาได้ไม่กี่วันแท้ๆ ก็ต้อง ก็จะมา ก็จะต้องมาถูกเจ้าสุนัขจิ้งจอกเน่าตัวนี้ดูดเลือดจนตายแล้วเหรอ นั่นเหรอ รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้มันจะดูดเลือด ฉันล้วนล้วน ต่อให้ต้องตาย ต้องให้หนาว ให้หนาวตาย หรือต้อง หรือจะต้องหิวตายก็จะไม่เป็น ก็จะไม่เข้าใกล้เขาแม้แต่ครึ่งก้าวแน่ หลายวันก่อน น่าอนาถสุดๆ ฉันก็แค่งีบหลับในอ่างอาบน้ำไปแป๊บเดียวเองไม่ใช่หรอ ทำไมจู่ๆถึงได้ทะลุมิติโผล่มาสถานที่ที่หนาวเหน็บบ้าบอแบบนี้ได้ แถมทะลุมิติมาเป็นปีศาจกระต่ายน้อยที่ทั้งสวยและอ่อนโยนอีกต่างหาก ย่า จก หิวโว้ย ฮัดชิว เอ๊ะ มีทะเลสาบ ดูเหมือนว่าจะได้ดอกบัวเป็นอาหารแล้วล่ะ ศิษย์พี่ รีบดูข้างล่างทะเลสาบเร็ว คล้ายกับมีอะไรบางอย่างผิดปกติไป แย่ละ จุม ผนึกที่ทับหัวปีศาจในทะเลสาบนี้ถูกทำลายแล้ว เร็วศิษย์น้องรีบไปตามท่านอาจารย์มา เมื่อผนึกถูกทำลายราชาปีศาจก็จะ ศิษย์พี่ อ้า ศิษย์พี่ ตาย ตายแล้ว โกยเถอะ <laughs> เอาใหม่นะคะ โกยเถอะโยม ถ้ำนี้ไม่เลว ทั้งซ่อนได้ทั้งอบอุ่น แอบอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ อย่าขยับ ไม่งั้นตาย คงไม่ซวยขนาดนี้หรอกมั้ง เอานะคะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคำที่แบบมันอ่านติดติดขัดขัดหรือว่าอ่านไม่ออก หรือว่าอ่านผิดแอดก็ขอไปจริงๆนะคะ คือแอดไม่ได้เก่งภาษาไทยเนาะ ก็ไม่ได้เก่งภาษาอะไรเลยนะคะ ก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะคะ เผื่อเขาจะถูกใจเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็กดติดตามแอดด้วยนะคะ